สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ด และก็เกาสายกับเพลง เจ้าถนนนะครับศิลปินเมืองแมนนะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมี E minor G D A minor แล้วก็ คอร์ด C นะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบที่ช่อง2นะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับ ผมก็จะเล่นเสียงต่ำกว่าของต้นฉบับมานิดหนึ่งนะครับ เอามาดูวิธีการ ตีคอร์ดกันก่อนนะครับ ตีคอร์ดก็จะใช้เป็นแบบเดียวทั้งเพลงเลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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  จะเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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  หรือว่าใครจะแถม ไอตอนที่ว่าจะเปลี่ยนคอร์ดจะตีขึ้นอีกสักทีก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะแถมนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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  ก็คือมันจะ ติดตอนขาขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง เดี๋ยวดูร้องให้ดูสักท่อนนะครับ หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้ช่างสวยงาม มีบ้านน้อยมีขนมแม่สุขสนพวกเขาก็ชมไม่เคยบ่นเคยว่าเลยสักคำก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการเกานะครับวิธีการเกาผมก็จะใส่เป็น ตีลงไปด้วยนะครับ เราตีลงไปก่อน2ที ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนลงลง1 2 3เสียงไม่ก็ออกนะครับเดี๋ยวขอใช้ปิกดีกว่านะครับ ลงลง1 2 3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 จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการเกานะครับ เราจะไม่เน้นเบสนะครับเราจะเน้นเป็นตีลงไปเลย ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ลงลง1 2 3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 แต่มันเปลี่ยนไป ตอนไหนกันแน่ไม่แยแส ไม่มีแม่เลี้ยวมอง ปล่อยฉัน ไว้บน ถนนทอดยาวน้ำตาซึมตัวสั่นเพราะฉันกลัว ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้นะครับสำหรับ2วิธี เป็นวิธีการตีคอร์ดหรือว่าใครจะเกานะครับถ้าใช้เป็นนิ้วเกาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปทีละท่อนนะครับโดยการที่ จะเล่นสลับกันนะครับ วิธีการ แบบ picking ตีสาย1 2 3แล้วก็แบบลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้น ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด เริ่มใน ตอนแรกเราจะวนคอร์ดก่อนนะครับวนคอร์ดมี E minor นะครับ มี G มี D แล้วก็ ปิดท้ายด้วย E minor แล้วก็กลับมา E minor อีกทีนะครับแล้วก็ G D แล้วก็มาจบอยู่ที่ E minor นะครับมันจะเป็น2รอบอยู่นะครับ E minor เราจะเล่นเป็นคอร์ดแรกแล้วก็คอร์ดสุดท้ายนะครับแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งก็คือจะวน2รอบนะครับในตอน intro ก่อนจะร้องเพลงนะครับเป็นการวนคอร์ดนะครับ เราวนคอร์ดให้เราคุ้นเคยกับ เสียงคีย์ที่เราจะร้องด้วยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับผมจะตีคอร์ดก่อนนะครับในท่อนนี้นะครับ หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญ เรามาลงคอร์ด E minor ตรงคำว่าล้อนะครับหยอกล้อหยอกล้อเราก็ลง E minor ไปเลยหยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นนั้นก็ลงคอร์ด G นะครับ นั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญคันลงคอร์ด D นะครับ คันโลกใบนี้ช่างสวยงามงามลง E minor นะครับ งาม มีบ้านน้อยมีบ้านน้อยน้อยก็ลง E minor อีกห้องหนึ่งนะครับมันลง E minor ตรงคำว่างามแล้วก็มาลง E minor อีกห้องหนึ่งตรงคำว่าน้อยนะครับเป็น E minor 2ห้องติดๆนะครับ ก็คือมันเป็น E minor คอร์ดสุดท้ายแล้วก็มาเริ่มใหม่ E minor อีกคอร์ดหนึ่งเหมือนกับตอนที่เราเล่นวนคอร์ดในตอนแรกนะครับ มีบ้านน้อยน้อยลง E minor นะครับมีบ้านน้อยมีขนมแม่ซุกซนซนลง G นะครับ ซนพวกเขาก็ชมไม่เคยบ่นบ่นลง D บ่นเคยว่าสักคำ คำลง E minor นะครับ E minor ตรงคำว่าคำ สังเกตนะครับมันก็จะเล่นคอร์ดเหมือนกับตอนที่เราวนคอร์ดเลยนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับผมจะทำให้ดูแบบติดๆทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับ ในท่อนนี้เดี๋ยวขอเล่นเป็น แบบลงลง 1 2 3นะครับเพราะว่าตอนที่อธิบาย ในตอนแรกก็ตีคอร์ดให้ดูแล้วนะครับในท่อนนี้ เดี๋ยวเราจะสลับกันไปนะครับ ลงลง 1 2 3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้จังสวยงาม มีบ้านน้อยมีขนมแม่สุขสนพวกเขาก็ชมมิเคยบ่นเคยว่าสักคำแต่มันลง A minor นะครับมาลง A minor ตรงมันนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนมาเป็น A minor นะครับ จะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ตีคอร์ดเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนคอร์ด คนละคอร์ดกับในตอนแรกนะครับ แต่มันลง A minor มัน ไปแต่มัน เปลี่ยนไป ตอนไหน ไหนลง E minor ไหน กันแน่ไม่แย่แสแส A minor ครับแส ไม่มีแม่เลี้ยวมองมอง E minor ครับ ในตอนนี้มันก็จะสลับกันนะครับเป็น A minor แล้วก็ E minor แล้วก็กลับมา A minor E minor เป็นแบบนี้ ทั้งท่อนเลยนะครับ ไม่มีแม่เลี้ยวมองมองลง E minor มอง ปล่อยฉันฉันก็ A minor นะครับฉัน ไว้บน ถนนนน E minor นนทอดยาวน้ำตาซึมซึม A minor ครับซึมตัวสั่นเพราะฉันกลัวกลัวลง E minor ครับ ก็จะสลับกันแบบนี้นะครับกลัว สี่เท้าย่ำบนถนนสี่เท้าย่ำบนถนนเดี๋ยวเราไว้เป็นอีกท่อนหลังนะครับสี่เท้าก็ลงคอร์ด C นะครับก็จะเปลี่ยนไปเล่นอีกคอร์ดหนึ่ง ในท่อนหลังนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปแบบลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับในท่อนนี้ เพราะว่าตอนที่ว่า อธิบายวิธีการตีคอร์ดและวิธีการเกาก็ได้ทำเป็นวิธีการเกาให้ดูแล้วนะครับ picking 1 2 3นะครับ เดี๋ยว ทำให้ดูเป็นแบบตีคอร์ดนะครับ แต่มันเปลี่ยนไป ตอนไหนกันแน่ไม่แยแส ไม่มีแม่เลี้ยวมอง ปล่อยฉัน ไว้บนถนนทอดยาวน้ำตาซึมตัวสั่นเพราะฉันกลัว สี่เท้าย่ำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน เราลงคอร์ด C ตรงคำว่าเท้านะครับ สี่เท้าเท้าลงคอร์ด C สี่เท้าย่ำบนถนนไม่เคยกลัวกลัวลงคอร์ด G กลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทนทนลง D ครับ ทน ไม่ทนก็อดตายตายลง E minor ครับตาย เพียงเศษอาหาร หารลงคอร์ด C ครับ อาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนโยนลงคอร์ด G โยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายหมายลงคอร์ด D หมายรอดตายผ่านวันวัน E minor ครับ ตรงนี้จะยาวนิดหนึ่งนะครับ รอดตายผ่านวัน ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้นี้ลงคอร์ด D นะครับนี้ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D อีกห้องหนึ่งเป็นคอร์ด D 2ห้องติดๆนะครับ ก็เพราะเธอก็เพราะเธอเธอก็ลงคอร์ด D เหมือนกันนะครับก็จะเป็นคอร์ด D 3ห้องติดๆแล้วนะครับตรงนี้ เธอ แล้วก็ตีลงไปอีกทีหนึ่ง คอร์ด D เหมือนกันนะครับแต่ว่าคอร์ด D ห้องหลังเราจะตีลงแค่ทีเดียว มันก็จะเป็นคอร์ด D 4ห้องติดๆนะครับแต่ว่าไอ้คอร์ด D คอร์ดที่4เราจะตีลงแค่ทีเดียวนะครับ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐมนุษย์ผู้ประเสริฐก็ลง E minor ตรงคำว่าเสริฐนะครับ เสริฐ ติว ดิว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 แล้วก็ไปในท่อนโซโล่ท่อนโซโล่ก็จะเล่นคอร์ด เหมือนกับ ในตอนเราร้องสี่เท้าย่ำบนถนนนะครับสี่เท้าย่ำบนถนนนี่มันก็จะเป็นการเล่นแบบ C G D E minor แล้วก็กลับมา C G D E minor นะครับมันก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่าง ติดๆนะครับผมทำให้ดูนะครับ ทำไปเป็นวิธีการเกานะครับเป็น ลงลง 1 2 3นะครับ สี่เท้าย่ำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายรอดตายผ่านวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ ดิวดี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 ดีดีดีดิวดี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 ดิวดีดีดีดิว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 ดิวดิวดีดิวดิวดิวดีดีดิวดีดีดีดิว สายตามากมายแล้วก็มาต่อในท่อนสายตาเลยนะครับ ท่อน บนคอร์ดตรงนั้นก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ สายตาเราก็ลง E minor นะครับ ในท่อนสายตามากมายตรงนี้มันก็จะเล่นเหมือนกับในท่อนแรกนะครับท่อนที่เราร้องว่า หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญมันก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ สายตาเราลง E minor นะครับสายตามากมายเจ้าถิ่นถิ่นลงคอร์ด G ครับ ถิ่นตั้งหลายไม้ตาตาลงคอร์ด D ตา ตอนรับน้องใหม่ใหม่ลง E minor นะครับใหม่ ไม่มีตรงไหนไหนลง E minor อีกห้องหนึ่งนะครับมันจะเป็น E minor สองห้องติดๆนะครับ ไม่มีตรงไหนฉันได้นอนเจอคนก็ร้องร้องลง G ครับร้องโฮไล่พลังใสใสลงคอร์ด D ครับ ใส ฉันไปพ้นทางทางลง E minor ทาง ผิดอันใด ผิดอันใดเล่าเธอตรงนั้นเดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับ เดี๋ยว ทำให้ดูแบบติดๆในท่อนนี้ก่อน ก็จะทำให้ดูไปแบบตีคอร์ดนะครับ สายตามากมายเจ้าถิ่นทั้งหลายไม้ตาตอนรับน้องใหม่ ไม่มีตรงไหนฉันได้นอนเจอคนก็ร้องโห่ไล่ผลักใส ฉันไปพ้นทาง ผิดนั้นใด เราเธอช่วยตอบฉันที่จากนี้จะได้เลิกทำมาต่อในท่อนนี้ก็ผิดอันใดได้โดลง A minor นะครับก็จะเล่นเหมือนกับ ในท่อนที่ว่า แต่มันเปลี่ยนไปตอนไหนกันแน่ก็จะเล่นเหมือนกับท่อนนั้นนะครับก็จะสลับกัน A minor กับ E minor นะครับ มาดูกันนะครับว่าลงคอร์ดตรงไหนบ้างผิดอันใดใดลง A minor ใด เราเธอช่วยตอบลง E minor ครับตอบฉันที่จากนี้นี้ลง A minor นี้จะได้เลิกทำลง E minor นะครับทำ ส่งเสียง A minor ครับเสียงเห่าหอนเพียงแค่ลง E minor แค่อ่อนวอนให้เธอรู้ลง A minor ครับ รู้ฉันยังคอยอยู่ตรงนี้นี่ก็ E minor นะครับก็จะสังเกตนะครับว่า จะสลับกันนะครับ A minor E minor A minor E minor ก็จะสลับกันอยู่2คอร์ดนะครับ ตรงนี้ สี่เท้าย่ำบนถนนไม่เคยกลัวแล้วก็กลับไปซ้ำสี่เท้าย่ำบนถนนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆตรงนี้นะครับ เกาให้ดูนะครับ ผิดอันใด เราเธอช่วยตอบฉันที่จากนี้จะได้เลิกทำส่งเสียงเห่าหอนเพียงแค่อ่อนวอนให้เธอรู้ฉันยังคอยอยู่ตรงนี้ สี่เท้าย่ำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย โอเคนะครับก็น่าจะได้นะครับสำหรับ2วิธีก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนหรือว่าลงลงขึ้น ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนก็แล้วแต่ถนัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย